ม่ก็บ่ได้อยู่จักเที่ยเนาะ
ครับ
บัดนี้ก็เลยมื้อนี้ก็เลยเป็น เป็นวันจริงวันจังแม่นบ่มื้อนี้
ครับ
เออ
วันจริงเลยแหละ
เออ คุณแม่ก็
เอา ว่า
ไม่มีอะไรที่มากมาย ก็อวยพรให้ลูกนี่แหละ ให้ลูกชายก็ส่ำลูกชายล่ะ
ครับ
ฮักแพงแบ่งปันกันกับเอ่อสายจวดเนาะมาอยู่นำกันหลายปีแล้วเดะล่ะ
ห้าปีเต็มแล้วครับ
นะ
เอ้า
ห้าปีแล้วอ่
ห้าปีแล้วอยู่ด้วยกัน
ที่อยู่ด้วยกันหาปีเต็มแล้วครับ
า
ห้าปีนะเข้าเดียวนี่
คราวเดียวเนาะ
ครับ
อันใดมีความสุข อันใดที่ประสบความสำเร็จก็
ครับ
ขอให้วิทูรได้สมความนึกความปรารถนาพร้อมทั้งเสี่ยวสายจวดสองคนนี่ล่ะเอา
ครับ
ให้ฮักกันแพงกันเด้อลูกเด้อ ให้อยู่สุขภาพแข็งแรงให้อยู่เย็นเป็นสุข อันไหนดี สิ่งไหนดีก็อ่าแม่ก็มอบให้ลูกๆทั้งสองนั่นล่ะ ให้ตั้งหน้าตั้งตาทำมาอ่าค้าขึ้นร่ำๆรวยๆ อันใดอ่าให้สมความมุ่งมาดปรารถนาคิดแนวใดก็ให้ได้ ทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ประสบความสำเร็จ ให้โด่งให้ดังให้ร่ำให้รวยมาอยู่นำกันสร้างสรรค์ซอยกันมื้อมื้อนี้แม่อวยพรให้อ่าสิ่งใดดีๆก็ให้เป็นของลูกทั้งสองคน คิดดีทำดีมันจะมีสิ่งดีๆเข้ามาสู่ตัวเรา เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีแล้วก็อ่าการงานหน้าที่สมบัติเงินทอง เงินล้านหลายๆล้านก็ให้ได้ไปตั้งแต่มื้อนี้ต่อไป ให้คิดสมความมุ่งมาดปรารถนาให้ได้คือจั่งความคิดความฝันเด้อให้ประสบความสำเร็จเฮงๆๆปังๆๆรวยๆๆ
Happy birthday
Happy birthday to you จุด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 ครับพี่น้องครับอภินันทนาการจาก Happy Birthday เสี่ยว
เดี๋ยวนี้คือบ่เห็นซื้อ
เสี่ยววิทูลสายจวดจากเรื่องว่าสายจวดเนาะเออ
เอาหักแพงหักแพงขอให้อยู่ดีไม่แห้ง
ประกาศทางแม่แม่ครับ
เอาๆๆๆฮักกันแพงกันตั่วลูก
ก็ ขอบคุณ
ผ่านพ้นไปด้วยดีสุสิ่งอย่างเฮา
เต้า
เอาให้พ่อเซียวเลยแม่
อัน อันดับแรกก็ขอบคุณ
เอาให้พ่อเซียวด้วยเอาด้วยด้วยด้วย
คุณแม่สุภาพ
ว่าไอ้เซียวดีใจใช่ไหมเอา
บอกขอบคุณคุณแม่ก่อน
เอาคุณแม่กันเนาะ
ครับ คุณแม่สุภาพนามวงศาถือว่าเป็นคุณแม่อีกคนหนึ่งครับ ถึงบ่ได้กำเนิดผมมาแต่ว่า ได้มาอยู่ตรงนี้ คุกคีมาเนี่ยหาปีเต็มอยู่น้ำกันหาปีเต็ม เห็นกันซุมือครับ หาปีเต็ม
คราวเดียวเนาะ
แม่นครับ
ห้าปีเต็ม
ต้องขอขอบคุณคุณแม่ที่รับลูกไส้ผู้นี้ได้มาอยู่ชายค่าสาวน้อยเพชรลำแพงแล้วก็เกิดขึ้นหมอลำเพชรลำเพลินครับ
อืม อืมหมอลำเพชรลำเพลิน
หักแพงกัน
ฮักแพงแบ่งปันช่วยสร้างช่วยสรร
แมนครับ
ให้ได้ร้อยล้านพันล้านพู้นล่ะต่อไปเอา
ครับ ครับ ครับ
อยู่นำกันตลอดไปเด้อ เพื่อนเป็นเพื่อนตายเดะ ให้เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนตายเดะ
คือ
อืม อยู่นำกันไป
เฮงเฮงรวยรวยปังปัง
สำหรับผมแล้ว
เพื่อนร่ำเพื่อนรวยเพื่อน
สาวน้อยกับเพชรลำเพลินผมสามารถไปได้ทั้งสองวงครับ
อ้อ
เพราะคุณแม่ก็ดูแลทั้งสองวงครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เนาะขอบคุณคุณแม่
คิดว่าเป็นแม่เป็น เอ่อลูกนำกันมาแต่พู้นล่ะ
ครับ ครับ
ชาติใดชาตินี้ก็มาคือเก่าหั้นล่ะ
ครับ ครับผม
ฮักกันแพงกันไป เอา กอดกันเสี่ยวกันน่ะ
ครับ
กอดกันดู
หักแพง
หักแพง
ฮักกันตั่วเอา
บ่มีหยังโอหลายนอกจากคำว่าหักแพงครับ
จวดจ๊าดฟาดบึ้บเบิ่งดูเอา
เซียวถือว่าห้าปีเต็มๆครับ
ครับ
ครับผม
มาอยู่สร้างเพชรลำเพลินนำกันเอียงสิเกิดขึ้นก็สร้างครับ
ห้าปี
ครับ
เราจะฟันฝ่าอุปสรรคแล้วก็
อะไรอย่าทิ้งกันอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม
จะสร้าง
ครับ
ฟันฝ่า
สร้างเพื่อจะให้เพชร
ให้สร้างสรรค์
ไปด้วยกัน
ลำเพลิน
ช่วยกัน
ที่จะพัฒนาเพื่อทุกคนในองค์กร
ครับ
ให้ลูกให้เต้าฟันฝ่าอุปสรรคมันให้ได้ สิ่งบ่ดี ฟันมันออกไป
ให้ผ่านพ้นไป
ครับ
ฟันฝ่าอุปสรรคออกไปให้ได้
ได้ดี เอา
ต่อไปเราจะรวยรวยเฮงเฮง
หักแป้งครับ
ให้สองเสี่ยวสายจวดครับ
ปังปัง ฮักแพงกันเด้
อ่าจวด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 ครับพี่
อลูกเต้าก็ได้เอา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 
โดยความจริงใจครับบ่
น้องครับผม
เพื่อนเป็นเพื่อนตายเพื่อนเป็นเพื่อนตาย
มีข้อแม้ ครับผม
เอา
แม่นหยังก็ตามผู้ใดสิว่าหยังก็ตามให้ฮักกัน
ครับ และที่ลืมบ่ได้กะ
ฟันฝ่าอุปสรรคช่วยกัน
ขอบคุณ ไอ้ใส่ไงน้ำปามนาดให้เกียรติ
ไอ้ใส่พี่ยายยายใส่
ป้าอำนาจ
ขอบคุณป้าด้วย
อืมอาเอาเออ
ป้าทุกท่านเลยและผู้อยู่เบื้องหลังที่มาตรงนี้บ่ได้มากับเบิ่งหยังเพราะว่าบ่ได้บอกเขา
เออ เออ
เราเอาแบบง่ายๆครับ
เราเอาแบบง่ายง่ายของเรานี่ล่ะ
ครับ แมนครับ
ครับผม
อืม
ก็ผมมาสร้างตรงนี้ไม่มีจุดประสงค์อื่นใด
อืม
คิดอย่างเดียวว่า ขอให้วงเดินได้แค่นั้นจบครับ
อืม
เงินผมไม่เอาหรอกครับ
เอา รวยก็สิเอาตั่ว บ่บ่มีเงินมันสิอยู่ได้เหรอ
แค่ผมมี ชีวิตอยู่
มันก็ต้องเอาตั่วเงินน่ะ
มีเอาอยู่ครับ แต่บ่ต้องการหลายครับ ตายไปกับสามสิบสองบาท
โอ
ยับเข้าปาก้เขายังงับออกครับ
เอา
แค่นั้น
พออยู่พอกินให้เรามีอยู่ให้เรามีอยู่มีกินให้โด่งให้ดัง
คือ ขอแค่ว่าลูกน้อง ขอให้มีให้เขาแค่นั้นครับ
มีก็มีนำกันไปก็ไปนำกันนั่นล่ะ
สักวัน
สักวัน
ทุกคนจะเข้าใจ
ครับครับผม
อย่าเลย
ต้องเข้าใจครับหักแข้งขอบคุณทุกท่านด้วยครับขอบคุณคุณแม่ขอบคุณคุณป้าขอบคุณไอ้ไอ้ไงด้วยครับหักแข้งกันครับ
อืม ฮักกันแพงกันไปไสมาไสก็อยู่กินนำกันไป รวยก็รวยนำกันไปล่ะ ทุกข์ก็ทุกข์นำกัน
ครับผม ครับ
ฮอดยามมีมันก็สิมีดอก
ครับผม
อืม
เนาะ
Happy birthday
จวด เดททูยูอ้าว
ครับ
จบด้วยดีกับปามาครับพี่น้อง
ขอบคุณเด้อขอบคุณ
เออครับ
เอ้า ผู้สิกินเค้กเด้บัดนี้ไสผู้สิกินเค้กอะ
เอามาแล้ววันดิโอ้ยเมื่อกี้ครูถามว่าจะกินเค้ก
เอา โอเคครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวมีมาปาดไหม
ไหม
สำหรับคลิปนี้ก็ขึ้นฝากพี่ฝากน้อง
ตามใช่
เก็บ
ซื้อกันเด้ออย่าลืมติดตามด้วยครับ
เครียดแห้งบดตัดจักเทือ
เอา
พี่โจช่องอะไรนะพี่โจช่องอะไรนะ
ตอนนี้บอ
เช็ดแหน่เช็ดแหน่มีดเช็ดแหน่
เออเอาไว้ก่อน
ยังไม่มีช่องเหรอเอาเอาช่องผมก่อนเอา
เพื่อกู้ได้ไง เออไม่เป็นไรเพื่อ
โอเคโอเคโอเค
เอา
กู้ได้ครับ
เอาปิดคลิปปิดคลิปเอา
ถือว่ามื้อนี้
ครับ ขอบคุณครับ
สันวันเกิดนะครับ เดี๋ยวไปทุนใส่จวดเด้ออยู่ดีมีแฮง
FC ทุกทุกๆท่านด้วย เดี๋ยวช่องไหนสีฝากผ่านช่องคุณแม่กับช่องเซียวเด้อว่าที่ช่องไหนจะมากันเด้อตอนนี้ช่องผมมันกู้บ่ทันใดๆครับ
อ่า
สู้ต่อไป
สู้ต่อไป
ครับ
มันตกส้วมเหรอ
สโลแกนเหมือนกับสโลแกนของผม
ครับ
สร้างคน
ช่องผมมันตกส้วม
แมน
สร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้สืบสานงานศิลป์
ครับ
มันเลยกู้ยังไม่ได้
เจ้าโลดสักวันคนจะเข้าใจ
สร้างคนสร้างอาชีพ
หักแข้งครับ ครับผม
อ่ะ
ครับผม
จวดจวดต่อไป
ฝากช่องไหนเดี๋ยวสิพานช่องคุณแม่หรือช่องเซียวหรืออาจจะช่องเพจใหญ่บอกว่าช่องนี้ช่องไหนเดี๋ยวให้ฝากอีกทีหนึ่งถ้ากู้ไม่ได้นะ
ฝากเป็นกำลังใจครับพี่น้อง
จะได้มีช่องใหม่ครับ
ครับผม
เนาะ
เอา
เอาอย่างนี้ก็ขอบคุณครับ
ครับผม สวัสดีคร
โอ๊ย
ั บ
เอาให้คุณหลานนั่นล่ะ คุณแม่น่ะไม่ค่อยชอบหรอกหวานๆนั่นน่ะ
คุณร้านเครียดว่าได้กินเค้กฝากมาดีครับ
กิโลดบ่แหวะให้เราเฮ็ดเอา
แต่กัน ให้แม่
เอาเทิงเทียนเพียงให้มันกิน
เครื่องหนึงไปกินไปนี่ดีกว่า
ฮะ
แล้วก็ปาด
เอาเครื่องหนึงไปให้ร้านไหม
เอาเอาเทิงเทียนน่ะ เอาเทิงเทียนให้มันกิน
เอาให้แม่ เอออันนี้ก็ไว้
ผมให้แม่
เอาไว้นี่เครื่องหนึงก็จบแล้วเนี่ยเครื่องเล็ก
อุ้ยเออ
ผู้เฒ่าจะกินทำได้เนาะก็ให้เด็กน้อยเข้าไปจวดแล้ว
เดี๋ยวเอาเด็กหน่อยเอาเอาสีเสียบ้างไว้
นี่เครื่อง
ข้อยสิกินแต่หมากอันนั้นแหม หมากอันแดงแดงนั่น
จ้า
เชอรี่
โอ้
คุณแม่กินแต่เชอ
ยาย
ทับทิมกรอบได้นี่เออเอาเรา
รี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ยายก่อน
เอวเราดิต้องเอาเฝ้าเอาให้เรากินเด้อนี่
ให้ยายก่อน
แม่เราเอวแล้วต้อง
อันหมากแดงแดงนั่น
เดี๋ยวอันนี้ให้ยายก่อนเด้อ
ทับทิมกรอบ อืมโอ้คือให้หลายหน่วยแท้ตัว
เอาหลายหน่วยตัว
นี่เป็นก้อนเป็นก้อน เอาแถมนี่นี่สองก้อนนี่จิ้ม
นี่ยาย
ตาทับทิมเอวปั่นเล็กหน่อยเนาะเจ้า
โอ๊ย เฒ่าแล้วก็ให้กินนำแหน่เถาะ
เอา
เห็นว่าเฒ่าก็มีใจคือกันเดะ
ขอให้มีความสุขคุณแม่เฮ็ดโลด
เห็นว่าผู้เฒ่าก็มีน้ำใจเดะเห็นว่าผู้เฒ่า
อันใดคุณแม่มีความสุขก็เฮ็ดไป
เอาให้เอาแต่สามอันบัดนี้
ลูกเต้าทุกคนกับเบิ่งแย่ง
อ่า
เอา
ทุกคนนั่นล่ะ
เชิญเลยคุณแม่ถึงแม่
อืม
ครับคุณแม่
เลยนะ เอาพี่สาวเลยนะ
เดี๋ยวข้อย ข้อยก็สิซิมอันนี้อันแดงแดง
ครับ
ลา
นี่
คือแบบ
ซิมก่อนให้ลาซิมก่อน
สาวเลยพี่สาวเด้
เป็นตัวแทนคุณแม่สันเด้อ
ซิมก่อน
เขาเอิ้นเขาเอิ้นหมากอิหยังนี่
ไม่ใช่สัน
เขาเอิ้นหมากหยังนี่
ตัวแทนคุณแม่เจ้า
ธรรมดาจริงๆ
แม่
ฮะ
เมื่อกี้ไม่ใช่สันก็คุยอยู่เออแม่
สังบ่ เออตัวแทนแม่ยายสัง
ไม่ใช่สันเมียพยาบาลสองสมัย
แม่ใหญ่สังแม่ใหญ่
โอ
คือกัน
สัง
้แม่พ่อใหญ่ทุนสายจวดนี่
แมนครับแปดสิบ
เลาเคี่ยวหมากจ๊ะจ๊ะอยู่ว่างหั้นเลาโทรมา
จะเลยเลยแม่
อันนั้นก็ได้อัน
แปดสิบห้าปีอยู่
คุณตูมเขากระดานเลย
ปีสิบแปดสิบห้าปีพะนะ
กระดาน
เคี่ยวหมากปากแดงโจ๊ยโวยอยู่
ครับ เที่ยวมาจะจะ
แล้ว
มาลากินก็ลูก
ลากินก้อนลากินก้อน
เออเอาโอ้ยหนาเบิ่เลย
เอาให้ลานี่นะ
เอาลา
ลาแม่
ลานี่ก็มักมัก
ลาลาเครียด
ลานี่ ลานี่
ปูบ่เป่าเค้กจักเทื่อหลาเครียดเลย
เพิ่งลานี่เพราะว่า ลานี่ลานั่นเนี่ย
เอาสีแดงคือกันติ
เออ
เดี๋ยวเราสีเสือมาไว้พี่ก่อน
ลานี่ก็มักสีแดงๆคือกัน
โอ้ลานี่ก็แดง
ลานี่ก็มักขนม
เอา
อันนี้เขาเอิ้นหมากอิหยังเกาะนี่
เชอรี่บ่
เชอรี่ เชอรี่หลานหลาน
ว่าเป็นหมักตากบดิ
หาหน้าดอกว่า
ข้อยว่าแม่นหมากอันนั้นแหม หมากอิหยังเกาะ หมากตะกบติ
เอาหน่อยมาแม่
รึหมาก หมากตาแมว
เอาไว้หลานไว้หลาน
หมักตาเมียว
เอาไว้หน้าเลยเธอ
หมากตะกบรึหมากตาแมวนี่พี่น้องเบิ่งดู
เอาไว้ เลยเออเลย
ซิม ซิมหมากตะกบกับหมากตาแมว
เอาแม่ของผู้บ้านดิ
บ่
เดี๋ยวบ้าง
บ่ยากกินน้ำกันอยู่ดอกเอาลูกหลาน
ป้อนหน่อยมาเร็วมาเร็วป้อนหน่อยมาเร็วป้อนหน่อยเร็วป้อนหน่อยเร็วมา
มานั่งกับปาดไว้นิดนึงก็ได้บ่ต้องไป
ไม่เอาเหรอลุงตู่ไม่เอาเหรอลุงตู่
มาไม่เอาไว้ให้หลานเอาไว้ให้หลานมา
นี่ปาดไว้นิดนึงแม่
เอาลุงตู่ไม่เอาเหรอ
เอาไว้ให้หลานเอาไว้ให้หลาน
เดี๋ยวบอยหลานยังหลานบ่กินหมดดอก
มานั่งปาดตรงนี้ไหม
เออ
เดี๋ยวนะ
เออปาดสำนั่นล่ะบ่ต้องอันนั้นก็
ผู้เฒ่ากินสามหน่วยก็พอแล้ว
ร้าน
กินหลายมันสิหยาม
อืมเอา
ว่าดีเลย
มันอะไรนี่
เอา
เดี๋ยวเอาจานมาใส่ก่อน
ตรวจแล้ว
ปกตินอนเลยปกติ
ช็อกโกแลตขาว
เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้กินจักหน่อย
นอนเลย
เอาแต่เลยเจ้านี่
ข้อยก็สิไปนอนแล้ว
เงินเร็วอะเบิดมือเลยไหม